นี่นะครับ เป็นรูพญาบึ้งที่ลุงทุย ขอโชคลาภงวดที่แล้วนะครับ แล้วก็ลุงทุยถูกรางวัลนะครับ งวดนี้ผมก็เลยจะมาตามติดลุงทุยนะครับขอโชคลาภพญาบึ้งนะครับ เดี๋ยวรอลุงทุยก่อนนะครับลุงทุยเพิ่งกลับจาก เลี้ยงควายนะครับ
บ่ได้
เดี๋ยวให้ลุงทุยทำขันห้าก่อนนะครับ เพื่อไปกราบไหว้นะครับขอโชคลาภพญาบึ้งนะครับ
จะหาเห็ดละโงกเดี๋ยวก็รอดว่าเห็ดละโงกออก
เออจันนุ้ยว่าด่านก็เพชรนะคะเอาเฮ็ดละโงกกับเฮ็ดพึ่งเขาว่ามาเป็นกระต้า
จ้าเห็นคนล่างไปซื่อๆ
งวดก่อนถืกหลายบ่
จะน่อง หากจะนั่งเอาเพื่อเลื่อนหลังนี่คลายเมื่อวาน
ระวัง <laughs> พอได้ซื้อขนมนี่ล่ะ
โอ้พอได้อยู่ได้กินเนาะ
พันนึงก็เฮ็ดนะครับ ช่วยก็ได้หรอก
ได้เลขยังสรุปก่อน
ทีนี้แรงมัน
ไป
ข้าวเหนียวข้าวเจ้าอะ
ไปนะครับเดี๋ยวลุงทุยพาไปขอโชคลาภพญาบึ้งนะครับ
ต้องเฮ็ดคือไหมต้องทอดคือความใด โอ้อันนี้เนาะพญา อยู่ใต้ดินพญาบึงบอกเลขบอกหวยถึกมา2-3งวดแล้วได้ งวดนี้ก็เพิ่นบอก เพิ่นเว้าว่า02 03 05ตัวเด็ดๆเลยได้02 03 05นี่เห็นผู้ใดที่อยากได้ก็ให้ซื้อให้ติดตามมาเด้อ
กดไลค์กดแชร์ให้พร้อมติดตามพร้อม
ของเด็ดของแท้ ให้ติดตาม
โอ้ เรียน
ตัวใดที่แม่นตัวใดที่ให้โชคให้ลาภนะให้พญา บึ้งพญา อยู่พื้นธรณีนี่ละเอาขึ้นมาให้ลูกให้หลานได้ให้ลูกหลานหั่งมีสีสุขไปนาเด้อสาธุ
นานไหมครับกว่าพญาบึ้งจะออกมานะครับ
ก็ประมาณ2 ชั่วโมง3 ชั่วโมงนี่ละ
อ๋อประมาณ2-3 ชั่วโมงนะครับ
จะน้อยก็ออกมานี่นะ
อ๋อ
บ่หึง แป๊บหนึ่งรอแป๊บหนึ่ง
แล้วค่อยกลับมาดูนะครับ
เลือกเอา3ตัว
ออกมาแล้วบ่
ยังไม่แก๊บยังนอนยังบ่ทันได้ตื่น <laughs> พญาบึ้งยังนอน
นะครับพญาบึ้งเนี่ยมาอยู่ตรงนี้นานหรือยังครับนี่
ปีกว่าปีเศษๆแล้วล่ะ
โอ้ เป็นปี2 ปีแล้วครับ
เฮิงแล้ว <laughs> เป็นพญาบึ้งแล้ว
โอ้น่าจะเป็นนางพญาแล้วนะครับ งวดก่อนพญาบึ้งให้เป็นเลขอะไรนะครับ
งวดก่อนให้เป็น803
โอ้ ให้ตรงอย่างเงี้ยครับ
ก็
อ่าอ่าทำมากี่งวดแล้วครับเนี่ย
ได้การอยู่ <laughs> ทำมา2 งวดแล้ว2 งวดแล้ว
อ๋อ งวดนี้คืองวดที่3ใช่ไหมครับ
งวดที่3งวดนี้เป็นงวดที่3
อ๋อ คืองวดเมื่อกี้อะเข้าสามตัวตรงเลย
เข้า3 ตัว
อ๋อครับ งวดนี้น่าจะมาอีกนะ
บ่แน่งวดนี้ กะ รอเบิ่ง ว่า สิมาให้โชคคือเก่าอยู่บ่
อืมครับ
คำอยู่นำกันมาเฮิงแล้วปีกว่าแล้วปีกว่าเกือบ2 ปีแล้ว
อืมเป็นพญาแล้วนะครับ
เป็นนางพญาบึ้งแล้ว
ครับ
อยู่หน้าบ้านพอดีนะ
อืมครับ
บ่ได้อยู่ไกลอยู่หน้าบ้านพอดีออกมา
สัก2-3 ชั่วโมงนะครับขึ้นมา
สองนั่นละประมาณนี้ละ2-3 ชั่วโมง
อ่าครับ
เดี๋ยวก็ขึ้นมา
อ๋อถ้างั้นรอพาเพื่อนพี่น้องรอก่อนนะครับคืออาจจะได้ตัวเลขไป เสี่ยงโชคกันนะครับ ไปครับเดี๋ยวตามลุงทุยไปดูนะครับ พญาบึ้งน่าจะ ขึ้นมาแล้วนะครับเพราะว่านานแล้ว
โอ้ ขึ้นมาแล้วขึ้นมาแล้ว
โอ้สามใบ
3 ใบ
นี่นะครับ
3 ใบ
สามใบเลยนะครับ
โอ้เลขอย่างน้อนี่ เบิ่งทีละใบเนาะ
เดี๋ยวให้ลุงทุยแกะให้ดูนะครับ
เลข3
โอ้ใบแรกเป็นเลขสามครับ
ใบแรกเลข3นะครับ ใบ ที่2 เลข
ใบที่สองเป็นเลข8ครับ
เป็นเลข8ใบนี้ลุ้นพี่น้อง <laughs> เลขอย่างน้อ เลข5
ใบที่สามเป็นเลข5ครับ
เป็นเลข5เบิ่งเอาพี่น้อง
นี่นะครับ เป็นเลขพญาบึ้งนะครับ ที่ลุงทุยได้ขอโชคลาภ งวดนี้นะครับ เป็นความ เชื่อส่วนบุคคลนะครับ ฝากเพื่อนพี่น้องโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับ